ก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้ก็อยู่กับช่อง E Y E Gamer ก็มาอยู่กันแบบเดิมอีกแล้วนะคะแม่ก็คือไม่ได้เข้ามาดูนานเลยก็คือเพิ่งเล่นเจอนั่นเอง เพราะทุกวันนี้ก็เล่นแต่แบบ Brookhaven นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาเล่นแบบนี้ ถ้าพูดแบบ Brookhaven ผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ แบบนี้นะก็จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับแบบ เดี๋ยวใครอยากเล่นเดี๋ยวจะทิ้งชื่อไว้นะแต่ไม่ได้ทิ้งลิงก์นะคะ ที่จริงไงไม่ได้มี Robux นะตัวแตกต่างกัน <laughs> นะคะไอจะมาดูกันว่าหลังจากที่ไอทำละครสั้นไอ้นี่ไปนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเที่ยวพักร้อนแต่กลับใจดีได้ไงนะคะ ไปพิมพ์กันได้นะ ก็คือซึ่งตอนนั้นขี่รถไม่เป็นเลย ซึ่งตอนนี้ไปเล่นแบบ Brookhaven มาก็โอ้โหขี่ไม่เป็นค่ะตอนเล่นก็คือขี่เป็นแล้วนะ คือแบบขี่คล่องมากดูดิแบบชนคนใน map Brookhaven ไปเกือบทุกคนเลยนะคะ แต่เข้ามาแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรมากนะคะ แต่ก็ไม่ได้อะไร นะ ไอก็จะมาไอไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ สองสาม เดือนแล้วก็ได้นะคะ ไม่ไม่ประมาณเกือบจะสามเดือนแล้วนะคะวันนี้ก็เลยจะมาเล่นแบบนี้กันว้าวชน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  เมื่อกี้จะพูดอะไรเราก็ลืมเนาะ อ่าแป๊บหนึ่งไปกลับไปบ้านก่อน กลับไปบ้านแป๊บหนึ่ง กลับไปบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็คือบ้าน บ้านเราอย่างใหญ่โตมาก อ้าว เนี่ยมันล็อกไง ช่างเถอะ ไม่รู้นะคะว่าแบบนี้เนี่ยมีนี่หรือเปล่า ตู้เซฟหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ดีมาก เพราะว่าเพื่อนจะได้ไม่ต้องมาปล้นบ้านเรานะคะ แบบ Brookhaven นี่ก็คือแบบ มีที่ปล้นนะ แล้วคือเราเจอเพื่อนแบบพีคมากๆ บอกว่ามาเล่นเฉยๆ สักพักหยิบที่ระเบิดมาโดนแบนไปเลยค่ะ ไม่ใช่เขาแบนเรานะ เราแบนเขา เราแบนเขาแล้วเขาก็แบบ เอ้ยเอ้ย เราไม่ได้แบนเขาหนีไปก่อน แล้วเขาก็พิมพ์คำว่าหลอกมา อ๋อเนี่ยจำได้จะพิมพ์อะไร อุ้ยอ้าวไหนบอกไม่มีตู้เซฟไง แป๊บนึงไปที่บ้านก่อน เสกรถแป๊บนึง ไปค่ะ มีบ้านไฟไหม้เหรอ ได้เลยได้รับแจ้งเหตุมา โอเค อ่ะอาจจะพิมพ์คำว่า มีคนไทยไหมนะคะ ถ้ามีคนตอบเราจะแบบควิกคราวนิดนึง พิมพ์ในห้องที่ไม่มีคนดีกว่า พิมพ์เลย โอ้ย มีอ่ะ มี อ่ะ คน ใช่ ไหม คะ พิมพ์เสร็จแล้ว จะมีคนไทยใหม่หรือเปล่า <laughs> อุ้ยอันนี้เหมือน Brookhaven เลยอ่ะ เหมือนแบบมากๆ เหมือนแบบมากๆถ้าไม่มีคนตอบก็นั่นแหละค่ะ ไม่มีใครเล่น อุ้ยคนเล่นแค่ไม่กี่คนเนี่ยแอดก่อน ไม่จะมีหรือเปล่า คนที่พิมพ์คำว่าไทยเขาขึ้นต้นด้วย D ลงท้ายด้วยห้าก่อน D ลงท้ายด้วยห้าอยู่ไหม ไม่ใหม่เนาะ มีคนไทยไหมเนี่ย อืมไม่มีคอนเทนต์เลยอะช่วยกันคิดคอนเทนต์ได้ไหม อ่ะอามีไปแล้ว ใครที่มีคอนเทนต์กับแมปนี้นะคะ เม้นมาได้ เม้นมาได้แบบทุกคนเลยนะคะ ไม่มีคนตอบอะเสียใจ นอน อ่ะ ให้ทุกคนช่วยคิดคอนเทนต์กับแบบนี้หน่อยค่ะ อาจจะใช้ชีวิตกับสีอะไร จะใช้ชีวิตด้วยสีอะไร จะติดอยู่ในไหน จะยังไงหรือตะไบหรือกรรไกรก็เมนมาได้นะคะ ว่าอายติดอยู่ในแมปนี้ หรือว่าจะให้อาย ไม่ใช่ติดอยู่ในแมปนี้ จะให้อายใช้ชีวิตด้วยสีเหลือง สีเขียว สีแดง สีม่วง สีอะไรก็มาเถอะค่ะ หรือว่าจะใช้ชีวิตติดอยู่ในบ้าน ติดอยู่ในโรงเรียน ติดอยู่ไหนไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตไปเที่ยวเล่นก่อน ไม่มีคนตอบก็ เสียใจ มันเสียใจ มันเสียใจ <laughs> เอาจริงรถเนี้ยฟรี ฟรี ฟรีเยอะมาก ไม่ใช่ที่ขี่ เอ้ย อันนี้มันรถกระบะนี่นึกว่ารถแบบ รถแบบรวยๆมาแต่งอะไรอย่างเงี้ย มีคนไทยไหมคะ ไม่มีค่ะ <laughs> นี่นะคะ ไปดูก่อนว่าจะมีโรงเรียนหรือเปล่า จะได้ไปทำการติดอยู่ที่โรงเรียน ยายอาใช้สีด้วยอะไรก็ ใช้ชีวิตด้วยสีอะไรก็เม้นมาได้กันหมดทุกคนเลยนะคะ อ่ะ โรงเรียน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นๆโรงพยาบาลก็มาแล้วหนึ่งนะคะ ไปดูก่อน ซึ่งอะไรอ่ะ ไม่ คือเคยเล่นแบบนี้ แล้วก็คือไม่ค่อยได้เข้ามาเลยนะคะ เล่นแต่ Brookhaven อ่ะ ไม่เคยได้เข้า ไม่ค่อยได้เข้า ตีด ตีด คนไข้กำลังจะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ <laughs> โอ้โห ไม่ต้องบอกนะคะ สูงเท่าไหร่ ดูออกเลยค่ะ สูงเท่าป้าย ไม่สูงเทียบเท่าที่วัด เอ้ยหรือก็จะให้อายทำละครสั้นเรื่องอะไรก็บอกมาได้นะคะบอกมาได้เลยว่าจะให้อายทำละครสั้นเรื่องอะไรยังไงด้วยกันไกลด้วยตาใบ บอกกันมาได้หมดเลยนะคะ อ่ะใครที่อยากเล่นกับอายก็แอดมาเลยนะคะ มีตัวไอ้นี่ ดูก่อน S P I นะคะแล้วก็นัสกอร์ E Y E นะคะเป็นพิมพ์เล็กนะ ที่จริงอ่ะจะเป็น S U P I เว้ยแต่ U อ่ะใส่ไม่ได้ U ใส่ไม่ได้ก็คือใส่แล้วมันขึ้นกากบาทหมดเลยอันก็เลยต้องแบบแค่อย่างนี้ไง ก็คือมันต้องเป็น E นะไม่ใช่สระไม่ใช่อ่างสระ E เหมือนเกมเขานะ ออกัสเออไม่ใช่ไม่ ออกกันน้องออกกัน มาออกัสอะไรล่ะ ซึ่งอ่ะคนไทยไม่เจอค่ะ โอ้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 สุดยอดสุดยอด นะก็คือที่จริงจะเป็น S U P I ให้ U P I เนี่ยมันจะย่อจากคำว่า Super Plus พอเขียนในภาษาสวิสรานั่นก็คือ E Y E นั่นก็ชื่อ I เป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ สำเนียงต้องมีนิดนึงภาษาอังกฤษ <laughs> ภาษาอังกฤษนะคะก็ ไอจะเปลี่ยนมาลงคลิปสองวันลงทีนะคะคือพอลงวันนี้ปุ๊บวันพรุ่งนี้ยังไม่ลงอีกวันหนึ่งก็คือลงคือลงวันจันทร์นะคะ วันพรุ่งนี้ก็จะไปคิดคอนเทนต์เนาะใครคิดคอนเทนต์ออกก็เม้นต์กันมาได้นะคะ การพิมพ์ผิดหรือเปล่าการต้องเป็นไม้เอก ไม่ใช่ ไม่หันอากาศไม้เอกงานแล้วหนึ่ง ค่ะช่วงนี้ใครยังไม่ได้ปิดเทอมเอ้ยใครยังไม่เปิดเทอมหรือเปิดเทอมแล้วก็เม้นต์มาบอกกันได้โอ้โห ขี่ยังไงนี่จะชนคนเลย เต็ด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  จริงเราจะเคยบอกว่าเราเคยโดนคนด่าอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้โดนด่าเหมือนโดนแบบถามแล้วคือเราไม่ตอบเขาไปดีๆอะแบบแล้วมันก็เลยมีปากเสียงกันนิช นิชนิชหนึ่งนิชหนึ่งนิชหนึ่ง ใช่ค่ะ ไม่ได้มีปากเสียงแบบทะเลาะวิวาทอะไรอย่างงี้นะไม่เลยแล้วก็คือไอก็เลยเดินหนีไปเลย แต่คนไม่ชอบไม่ชอบทะเลาะกับคนนะคะ แต่ในชีวิตจริงอะ ก็ไม่ทะเลาะ <laughs> ผู้ชาย ผู้ชายทำไมอะแฮมเบอร์เกอร์หกผู้ชายผู้ชายหกหกผู้ชาย หก ผู้ชายแล้วทำไมมันก็เป็น เอ็ม เค เหมือนกันปะ หกผู้ชายหรือผู้ชายทำหกผู้ชายกินแล้วหกต้องเอาผู้หญิงเข้ามา มันก็ไม่ออกแนวอย่างนั้นนะทุกคน เออนะ โอเคทุกคนก็ บันหนึ่งนะ หรืออยากจะให้อายเดีย ใครอยากมาเล่นกับไอก็มาเล่นได้เลยนะคะอะไรไอก็จะลงไปใน story YouTube นะ แบบที่มันเป็นลงคล้ายๆ TikTok อะแต่ใน YouTube อะจะลงไปนะคะว่าวันนี้จะเล่นแบบนี้ตอนกี่โมง ให้ทุกคนเข้าไปรอนะคะ ถ้าไม่นี่ให้ทุกคนไปตามหาบ้านไอถ้าเจอตามไอไม่เจอนะ อ่ะใครอยากเป็นเพื่อนกับไอ add แล้ว ไอ้นี่ add มาเลย ไม่อยากกลับบ้าน add กันมาเลยนะคะนี่ แล้วทุกคนก็จะเจอรูปนี้ที่เป็นผู้หญิงมีหัวแตงโมนะคะ ผู้หญิงมีหัวแตงโมนะ ทุกคนผู้หญิงมีหัวแตงโม อ่ะนะคะทุกคนก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะคะใคร ที่อยากจะเอ่มให้ไอทำคอนเทนต์อะไรใน map นี้ก็เม้นกันมาได้นะคะแล้วก็คือไอจะทิ้ง map นี้ทิ้งชื่อ map นี้ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะจะทิ้งชื่อ map นี้ไว้นะ อ่ะ ก็อยากให้ไอทำคอนเทนต์อะไรก็เม้นมาได้แล้วก็อยากให้ไอเนี่ย add มาเป็นเพื่อน add มาเป็นเพื่อนแล้วก็เวลาเราจะได้เล่นเกมนี้ด้วยกันก็ add มาได้นะคะชื่อตอนนี้เลยนะแต่ตัวข้างหลังสุดอ่ะไม่ใช่ออัศรีนะเป็นตัว E นะคะบ๊ายบายให้ทำคอนเทนต์อะไรก็เม้นมาได้นะคะถ้าไอจะเล่นแบบไหนตอนกี่โมงตอนกี่โมงไอจะบอกจะทำคลิปบอกไว้ใน story YouTube นะคะบ๊ายบาย